ตอนอูจีบใหม่ๆอ่ะเวลาที่แบบมาหาเห็นพี่ตากผ้าเขาก็จะมาพับผ้าให้มานั่งพับผ้าอย่างเรียบร้อยมากแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบอู spin9 มาพับผ้าแล้วก็จะแซวไงว่าจะทำไม่ได้นานแค่ไหนก็แบบสบประมาทไปอูก็จะบอกว่าถ้าเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ตลอดชีวิตเนี่ยจะไม่ทำให้เห็นตั้งแต่แรกเลยอารมณ์แบบว่าฉันจะไม่เดือดร้อนตัวเองในการทำให้เธอเห็นแล้วก็มาคาดหวังหรอกถ้าพับผ้าวันนี้แสดงว่าต่อไปในตลอดทั้งชีวิตก็จะพับผ้าให้ซึ่งตอนนี้ก็แบบคบกันมา
อืมอืม
5-6 ปีแต่งงานมาแล้ว2ปีก็ยังพับผ้าอยู่นะก็ทำมาโดยตลอด
ไอ้ความสม่ำเสมอก็มันเหมือนกับเป็นการแผนอะไรบางอย่างระยะยาวอะว่าถ้ามัน ไม่สามารถทำแบบนี้ไปได้ตลอด
อย่าทำตั้งแต่แรก
มันการบริหารความคาดหวังกันด้วยแหละเป็น basic ที่ยอมตั้งแต่แบบตอนจีบหรือตอนอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบไอ้เรื่องนี้มันไม่สามารถทำได้สม่ำเสมอสุดท้ายมันก็อาจจะเบรกก็ได้ว่าแบบจริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแค่แบบว่าทำผิดความคาดหวังมันก็ผิดความคาดหวังของอีกคนหนึ่งมันก็ไม่ healthy อะไรเงี้ย
นี่เป็นการสัมภาษณ์ที่แบบว่าปกติเราไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยเนาะเราคิดว่าเราไม่เคยให้สัมภาษณ์เรื่องมุมมองความรักกันเลยแบบนี้เลยว่าทำงานด้วยกันเป็นยังไงมันก็ดีเหมือนกันนะมันทำให้เรามาทบทวนว่าจริงๆแล้วสไตล์การทำงานของเราในฐานะคู่รักมันเป็นยังไงกันแน่
อืม เรารู้สึกว่า ไม่เห็นเป็นไรเลยมันมีข้อดีเยอะเหมือนกันในการที่ทั้งสองฝ่ายเข้าใจงานของทั้งสองฝ่ายของอีกคนหนึ่งได้สมมติคนหนึ่งทำงานคนหนึ่งไม่ได้ทำคนหนึ่งทำงาน industry หนึ่งคนหนึ่งทำงานอีก industry หนึ่งมันจะต้องมีวันที่ไม่เข้าใจกันจะยุ่งอะไรขนาดนั้นวันนี้มันมีอะไรวันนี้มันยุ่งอะไรมากมันจะเกิดเหตุการณ์พวกนี้น้อยลงมากๆเพราะเรารู้ว่าวันนี้มันวิกฤตว่ะแล้วมันมีเหตุผลที่ควรจะเข้าใจกันได้ง่ายเลยเราเลยไม่เคยมีปัญหาว่าเราไม่เข้าใจในงานของอีกคนหนึ่งเลยคือ issue เนี่ยตัดทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อดีของการที่แบบทำงานที่เดียวกันออฟฟิศเดียวกัน
ใช่แล้วจริงๆอ่ะพี่ชอบนะคือแบบรู้สึกว่าการทำงานที่เดียวกันอ่ะมันทำให้เราได้เห็นหน้ากันตลอดเวลาคือแบบตั้งแต่ตื่นเช้ามาแล้วก็ออกมาทำงานพร้อมกันออกจากบ้านแล้วก็ทำงานอยู่ออฟฟิศเดียวกันกลับบ้านก็อยู่ด้วยกันคือพี่รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่เป็นแบบนี้นึกไม่ออกเลยว่าชีวิตจะเป็นยังไงแต่ก็รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วพอเคมีมันเข้ากันได้อะเราจะไม่มายที่จะอยู่ด้วยกันเยอะมันจะมีบางคู่ที่เคยได้ยินมาแบบเวลาเพื่อนๆมาเล่าให้ฟังปรึกษาปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาทำงานกับแฟนไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาต้องมีเวลาที่จะต้องมีเวลาที่ไม่เจอหน้ากันบ้างโหอยู่บ้านก็เห็นหน้ากันตลอดอยู่แล้วทำงานยังต้องมาเจอหน้ากันอีกเนาะอยากจะมีเวลาที่ไม่เจอมันอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเคมีไม่ลงตัวหรือเปล่าแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคู่นะคือเราก็รู้สึกว่าถ้าเคมีมันลงตัวกันอะมันเจอหน้ากันทั้งวันทั้งคืนก็ไม่เห็นเป็นไรเลยพอถ้าเคมีเราคิดว่าถ้าเคมีเข้ากันได้การทำงานร่วมกันไม่มีปัญหาเลย
เออ
การมี passion มีสิ่งที่เราลุ่มหลงเรารู้ว่าเราชอบสิ่งนี้เราทำมันได้อย่างมีความสุขเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องนึงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นทุกอย่างของการประสบความสำเร็จมันไม่ได้แปลว่ามี passion มันจะประสบความสำเร็จ
อืม
อีกอย่างนึงที่จำเป็นต้องมีมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่พี่ก็จะเห็นชัดในตัวอูมากมันคือมันต้องมีวินัย คือมันต้องมีทั้ง passion และมีวินัย เช่นแบบอู๋เนี่ยเขามี passion เรื่องการนั่งเครื่องบินมากๆ พี่ก็แบบถึงวันนี้ก็ยังบอกว่าไม่เหนื่อยหรอวะการนั่งเครื่องบินบางทีมันก็เหนื่อยนะทำให้ทุกคนรู้ว่านี่คือ passion ของเขาอ่ะมันก็คือความมีวินัยในการที่เขาจะทำรีวิวออกมาอย่างสม่ำเสมอ เริ่มตั้งแต่การเขียนเป็นแบบบทความเป็นภาพนิ่ง แล้วก็ทำทุก flight บาง flight ที่ไปบินเนี่ยคือไปเพื่อที่จะเขียนรีวิวไม่ได้มีธุระด้วยตั้งใจจะบินไปแล้วก็บินกลับเพื่อที่จะเอารีวิวให้ได้ มีวินัยในการที่จะถ่ายคลิปออกมาอย่างสม่ำเสมอทุกครั้งที่บิน ซึ่งบอกได้เลยว่าการถ่ายคลิปรีวิว flight อ่ะไม่ง่ายเลยคือแบบโอ้โหมันไม่ได้พักเลยอ่ะมันจะต้องแบบถ่ายตลอดเวลา ทีนี้พอเขามี passion แล้วเขามีวินัยตรงนี้ด้วยอ่ะมันก็เลยทำให้ทุกวันนี้คนก็รู้ว่าอ๋อพี่อู๋ spin9 เขามี passion เรื่องการบินนะแต่ถ้าเขา passion เฉยๆ passion แบบโอ้ยชอบการบินมันก็จบแค่ว่าชอบจังใช่ป่ะแต่มันไม่ได้แบบนำไปสู่อะไรที่มากกว่านั้นดังนั้นพี่คิดว่าสองสิ่งนี้มันต้องมาควบคู่กันคือมี passion ก็คือมีความสนใจที่ชัดเจนแล้วก็มีวินัยที่จะอยู่กับมันทำมันอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นด้วย สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้กับการที่เราจะต้องทำให้คนรักของเราอะก็คือการที่ทำให้เขารู้สึกว่าเรา appreciate เขา เขามีข้อดีอะไรสิ่งที่เขาทำอะไรได้ดีอะให้กำลังใจกันสนับสนุนกันแบบนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปข้างหน้าได้ว่าใครๆก็อยากจะรู้สึกดีใช่ป่ะใครๆก็อยากจะรู้สึกว่าเป็นที่รักเป็นที่ชื่นชมแต่มันต้องไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าเราแบบฟอร์สมันออกมานะคือมันจะต้องเป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันนี่มันดีจริงๆอะเราก็บอกออกมาว่าวันนี้เธอเก่งจังวันนี้เธอทำได้ดีนะพี่จะรู้สึกว่าเป็นเคล็ดลับว่าถ้าคู่รักอยู่ด้วยกันอะแล้วเราก็รู้จักที่จะเอาสิ่งดีๆของเขาเราให้กำลังใจเขาสนับสนุนให้เขาทำแบบนี้ต่อไปหรือให้เขารู้ว่าเขามีข้อดีตรงไหนอ่ะมันจะทำให้ความรักมันแบบไปข้างหน้าได้ดีขึ้น
ทำไมเราไม่เกลาตัวเอง
ก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่น